Changan Lumin หรือน้องง่วงของเรานั่นเองนะครับคือหน้าตาเข้ามาแบบนี้นะฮะหลายๆคนบอกว่าพอดูหน้าแล้วง่วงคันจริงเนี่ยนะครับมีจุดเด่นมีไฮไลท์หลายจุดเหมือนกันนะสามารถวางของได้เยอะและนั่งได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะไปลองนั่งให้ดูด้วยรองรับการชาร์จ ดี ซี ด้วยนะเขาจะมีโหมดการขับขี่เป็นโหมดปกติกับโหมดสปอร์ต top speed จะลากได้ถึงประมาณตัดแบบเนี้ย มันเลยเหมือนน้องตาปือไงครับแต่เป็นล้อกระทะนะอันนี้คือฝาปิดเข้าไปฝั่งเนี้ยล็อกรถปลดล็อกกดสองทีส่วนไอ้หน้ายิ้มเนี่ยคืออะไรองศาประตูเนี่ยนี่คือจุดเด่นเลยเห็นปะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหน่อยนึงแต่เนี่ย ด้านล่างของตัวรถอะคุณผู้ชมประมาณหนึ่งร้อยสี่ลิตรลองเปิดระบบให้ดูหน่อยกดปุ่ม push start นะปุ่มเนี่ยเอาพูดตรงๆนะระบบปรับอากาศนี่ลองวัสดุดูนะเนี่ยปุ่ม ผมลองปรับเป็นตำแหน่งที่ cokey p นั่งการนั่งของผมจริงกลายเป็นว่าเจ้าตัวคันเล็กๆแบบนี้มันนั่งได้นะอ่ะพื้นที่ใช้ได้ใช้ได้นะครับส่วน detail ตรงนี้ผมชอบมอเตอร์หนึ่งตัวลิเธียมไอออน แอล เอฟ พี ฟังเสียงนะสาม สองพามาชมคันจริงแล้วนะครับมีหลายจุดที่เอ้ยเซอร์ไพรส์ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง cokey p ผู้ชมนะครับวันนี้เราอยู่กับรถไฟฟ้านะฮะน้องเล็กที่หลายๆคนเนี่ยอยากดูรีวิวคันจริงกันมากเลยแล้วก็รอคอยการเปิดตัวในไทยนะฮะมากๆเลยด้านข้างของผม changan lumin หรือน้องง่วงของเรานั่นเองนะครับคือหน้าตาเข้ามาแบบนี้นะฮะหลายๆคนบอกว่าพอดูหน้าแล้วง่วงนะฮะบางคนบอกหน้าตาเขาแบบน่ารักหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะแต่บอกเลยว่าคันจริงเนี่ยนะฮะมีจุดเด่นมีไฮไลท์หลายจุดเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราพาไปทำความรู้จักกันนะครับทั้งภายนอกภายในเลยนะฮะว่าจุดเด่นเป็นยังไงสเปคเป็นยังไงแล้วก็การทำตลาดในไทยเป็นอย่างไรบ้างแต่บอกก่อนว่าวันที่มาถ่ายวันเนี้ยยังไม่ทราบราคานะเดี๋ยวเขาจะไปเปิดอย่างเป็นทางการนะครับที่งานมอเตอร์โชว์นั่นเองก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ cokey p ด้วยนะครับที่ขาดไม่ได้เลย
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย ไอ อาร์ Nano Technology กัน ไอ อาร์ สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
และ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเราไปดูรีวิวคันจริงนะครับ changan lumin หรือน้องง่วงคันนี้กันเลยครับผม นี่ผู้ชมนะครับ จริงๆเนี่ย โลกออนไลน์เนี่ยนะฮะแชร์กันมานานและสำหรับ changan lumin รุ่นนี้นะครับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไซส์เล็กที่หลายๆคนเนี่ยจับตามองมากๆนะครับว่าจะมาเปิดตัวเมื่อไหร่จะมาทำตลาดเมื่อไหร่สเปคเป็นไงนะครับพอมาถึงไทยเนี่ยราคาจะเท่าไหร่ด้วยนะฮะก็เอาเป็นว่าอดใจรอไม่นานนะครับวันที่มาถ่ายวันเนี่ยอีกไม่กี่วันก็มอเตอร์โชว์แหละเดี๋ยวเขาจะไปเปิดอย่างเป็นทางการซึ่งก็จะมีรถไปโชว์หลากหลายสีเลยเพราะน้องง่วงหรือ changan lumin เนี่ยนะฮะมีคู่สีทั้งภายนอกภายในให้คุณเลือกเยอะแยะเลยผมว่าอันนี้น่าจะตอบโจทย์คนที่กำลังอยากได้รถไฟฟ้าไซส์เล็ก นะฮะที่อาจจะแบบไม่ได้วิ่งทางไกลมากนะ เป็นรถแบบ city car ไปรับส่งลูกไปจ่ายตลาด หรือว่าจะเป็นแบบคุณผู้หญิงขับไปทำงานที่จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยคุณสามารถวางแผนการเดินทางได้แบบเป็น routine นะครับคืออาจจะแบบไม่ได้วิ่งออกนอกเส้นทางมากมายนัก เพราะว่าพูดตรงๆแบตเขาก็ยังไม่ได้ใหญ่มากเรื่องมอเตอร์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสเปคก็อาจจะแบบไม่ได้วิ่งทางไกลได้แบบสะดวกสบายมาก เพราะว่าอะไรเดี๋ยวผมพาไปพูดถึงเรื่องสเปคกันนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยหน้าตาดูดีมากๆนะฮะสเปคเบื้องต้นก่อนเลยละกันนะครับมิติตัวถัง dimension คันนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัยใหญ่หรือเปล่านะครับความยาวของเขานี่จะอยู่ที่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยมิลลิเมตรนะครับความสูงเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบมิลลิเมตรส่วนระยะฐานล้อหรือ wheelbase หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบมิลลิเมตรพื้นที่สัมภาระด้านท้ายเนี่ยนะฮะถ้าเกิดคุณพับเบาะขึ้นมานั่งปกติเนี่ยความจุจะประมาณ หนึ่งร้อยสี่ ลิตรนะแต่ถ้าเกิดคุณพับเบาะที่เบาะแถวสองเนี่ยเป็นแบบ ห้าสิบ ห้าสิบเนี่ยความจุนะฮะจะกว้างขึ้นมานะครับได้ถึงประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ ลิตรเลย เอาเป็นว่านะฮะเห็นตัวถังเล็กๆแบบนี้แต่การจัดองค์ประกอบภายในห้องโดยสารเนี่ยผมว่าเขาดีไซน์มาดีนะสามารถวางของได้เยอะและนั่งได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวผมที่สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยจะไปลองนั่งให้ดูด้วยว่าเจ้าน้องง่วงเนี่ยนะฮะนั่งสบายหรือเปล่า สเปคเบื้องต้นคุณผู้ชม รุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมมอเตอร์ หนึ่ง ตัวนะครับ ถ้าตีเป็นแรงม้าเนี่ยจะอยู่ประมาณ สี่สิบแปด แรงม้านะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเป็นลิเธียมไอออน แอล เอฟ พี นะฮะ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า แต่จริงๆเนี่ยเคลมไป ยี่สิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมงหรือกิโลวัตต์อาวชาร์จไฟเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยวิ่งได้ไกลสูงสุดประมาณ สามร้อยหนึ่ง เป็นมาตรฐานการเคลม เอ็น อี ดี ซี ซึ่ง สามร้อยหนึ่ง เนี่ยถ้าเป็น เอ็น อี ดี ซี นะ ใช้งานจริงผมว่ามี สองร้อย กว่าๆน่าจะพอได้อยู่ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ไปเค้นไม่ได้ไปกดอะไรมากมายนัก เรื่องของ top speed เป็นข้อมูลเพิ่มเติมให้คุณผู้ชมรู้ไว้นะครับ คือเขาจะมีโหมดการขับขี่เป็นโหมดปกติกับโหมดสปอร์ต ถ้าเปิดโหมดสปอร์ตเนี่ย top speed จะลากได้ถึงประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าเกิดเป็นโหมดปกติเนี่ยน่าจะวิ่งได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ นะเพราะฉะนั้นตรงโจทย์แน่นอนนะครับในการใช้งานในเมืองที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเกิดไปวิ่งต่างจังหวัดเนี่ยเจอ สิบ ล้อวิ่งข้างๆเนี่ยน่ากลัวเหมือนกันเพราะรถเขาน้องเล็กไงในส่วนของคันนี้เป็นรถเล็กเป็นรถไฟฟ้าที่รองรับการชาร์จ ดี ซี ด้วยนะ ไม่ใช่แค่ เอ ซี นะ ดี ซี ด้วยนะครับก็อันเนี้ยน่าสนใจมากนะ ดี ซี เนี่ยชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ สามสิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับโดยประมาณนะในการชาร์จ ดี ซี เนี่ยอันเนี้ยรองรับได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณเกือบ ห้าสิบ กิโลวัตต์ทรงก็จะมาเป็นแบบ boxy แบบเนี้ยแต่มันจะไม่ได้ boxy ไปซะทีเดียวนะมันเป็นกล่องๆแต่ตามขอบมุมเนี่ยก็จะมีความโค้งมน น่ารักเลย นะฮะเสา A เป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับติดสติ๊กเกอร์ตรงเสา A พร้อมกับเสา C มาทำให้รู้สึกว่าหลังคาเนี่ยมันเป็นแบบ floating คือเหมือนลอยตัวนะจะช่วยเพิ่ม space ในการดูจากภายนอกว่าเฮ้ยโอ้โหรถมันแบบมีความโปร่งนะครับซึ่งถามว่าพอเข้าไปนั่งแล้วมันรู้สึกโปร่งไหมเดี๋ยวผมพาไปลอง นะกระจกบานหน้าเป็นตั้งๆแบบนี้ฝากระโปรงเล็กๆนะฮะไฟหน้านี่ นี่แหละนะฮะประเด็นที่เขาไปล้อกันนะ เป็นน้องง่วงคือนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ยังไม่ใช่ แอล อี ดี แสงสีขาวนะ เป็นสีส้มอยู่นะครับ แล้วก็ Daytime Running Light เป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ เวลาขับรถเนี่ยจะมี Daylight ติดนะครับ ซึ่งพอตัดแบบเนี้ยมันเลยเหมือนน้องตาปือไงนะแต่ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะ โลโก้แบรนด์ Lumin ตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างนะฮะตัว Intake เนี่ยลักษณะการดีไซน์เขาก็จะรู้สึกว่าเขาพยายามให้หน้าตาเหมือนน้องจริงนะ อันนี้คือหน้า อันนี้คือตา อันนี้คือปาก เหมือนปากยิ้มอยู่นะครับ ตรงนี้คือจุดไว้ลากจูงตัวรถครับด้านหน้าตรงของตัว Lumin นี่เห็นปะง่วงจริงนะแต่ง่วงแบบน่ารักนะฮะในส่วนของด้านหน้าประมาณนี้โปร่งซุ้มล้อด้านข้างเนี่ยตัวถังก็จะตีวายออกมานิดหนึ่งเพื่อรองรับกับล้อนะสเปคยางที่เขาให้มาจากโรงงานเนี่ย หนึ่งหกห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบสี่ นะครับแต่เป็นล้อกระทะนะ อันนี้คือฝาปิดเข้าไป จากผมสังเกตนะคือโป่งซุ้มล้อเนี่ยนะฮะมันตีออกมาแต่ล้อที่ติดมาจากโรงงานเนี่ยมันยังไม่ล้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไปแต่ง ผมว่าใส่ล้อ สิบห้า กำลังสวยเลยนะฮะออฟเซ็ตสวยๆเนี่ยให้มันแบบยื่นออกมากว่านี้นิดนึงอ่ะแต่ไม่ผิดกฎหมายนะ ยื่นออกมานิดนึงเนี่ยผมว่าน่ารักเลยนะแต่นี่คือ standard ที่เขาให้มานะครับแผ่นปิดตรงดุมเขียน Lumin นะฮะแผ่นตรงนี้ก็เป็นพลาสติกนะส่วนจุดชาร์จเนี่ยถ้าเกิดคุณหันหน้าเข้าหาตัวรถยืนมองน้องเนี่ยน้องจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเวลาเปิดออกมานี่แม้ว่าจะเป็นรถเล็กนะครับน่าสนใจตรงนี้แหละเรื่องสเปคนะฮะชาร์จ เอ ซี และ ดี ซี ได้ ซี ซี เอส Type ทู Combo นะแต่ วี ทู แอล ยังไม่ได้นะ ยังไม่สามารถปล่อยกระแสไฟได้นะครับแต่รถประเภทนี้ถ้าเกิดคุณใช้งานเสร็จเนี่ยคุณไปจอดที่บ้านคุณชาร์จไว้ทั้งคืนเนี่ยมันก็ work ดีนะครับเป็นรถแบบไว้จ่ายตลาดไว้ไปส่งลูกอะไรเงี้ยผมว่าได้เลย ฝาครอบกระจกมองข้างสีเดียวกันพร้อมไฟเลี้ยวมีมาให้อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างของตัวรถเนี่ยความที่น้องเขาเป็นรถสองประตูแต่การดีไซน์เนี่ยเขาพยายามจะให้ประตูเนี่ยมันยาว เวลาเปิดออกมาเนี่ยเกือบ เก้าสิบ องศาทำให้มันเนี่ยขึ้นลงสะดวกกุญแจของน้องเนี่ยเป็นแบบนี้นี่เขียน Lumin กุญแจก็น่ารักนะฝั่งเนี้ยล็อกรถปลดล็อก ตรงนี้คือเปิดฝาท้ายนะครับกดสองทีส่วนไอ้หน้ายิ้มเนี่ยคืออะไร ผมลองให้ดู เขาบอกว่าในเคสที่ว่าไปห้างสรรพสินค้าหรือไปจอดที่ไหนก็ตามแล้วแบบรถเยอะแล้วหาน้องไม่เจอนะครับคุณกดหน้ายิ้มตรงเนี้ยดูนะ มันจะเกิดอะไรขึ้น สาม สอง หนึ่ง นี่ ตามหน้าเลย หน้าเป็นหน้ายิ้มใช่ไหมพอกดเสร็จปุ๊บไฟหน้าจะกระพริบแบบนี้ประมาณห้าครั้งนะก็สมมุติว่าไปจอดที่ห้างอ่ะที่มืดๆอย่างเงี้ยพอไฟกระพริบเราก็พอรู้แล้วว่าน้องจอดตรงไหนนะฮะอันนี้คือกิมมิคของเขานะครับปลดล็อกรถพับขึ้นมานี่แล้วก็มือจับเนี่ยกดตรงนี้ได้เลย องศาประตูเนี่ยนี่คือจุดเด่นเลยเห็นปะ กว้างใช้ได้เลยเกือบ เก้าสิบ องศานะครับ จากการกะระยะด้วยสายตาเนาะ ไม่ถึงนะแต่คือเกือบ นะเพราะฉะนั้นเวลาคุณจะขึ้นห้องโดยสารตอนหน้าหรือจะ กระเถิบเข้าไปนั่งตอนหลังผมว่าพอได้นะครับ อันนี้ดีอันนี้ดีนะลองปิดประตู อีกอย่างที่อยากจะบอกเลยคือเรื่องของ material แล้วก็วัสดุจริงๆอ่ะรถไซส์เล็กๆแบบเนี้ยที่ผมจับมานะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหน่อยนึงแต่เนี่ย ไม่แย่นะ คือเกรดประตู นะครับงานซีลต่างๆ ผมว่ามันใกล้ๆกับพวกแบบ eco car เลย เนี่ย แต่เวลาปิดทีนี่สั่นทั้งรถเลยนะ แต่คือ material ดีนะครับรถเขาเล็กไง นะล้อด้านหลังเป็นฝาปิดเหมือนกันนะครับ สเปคเดียวกัน หนึ่งหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบสี่ กรุภายในนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นพลาสติกแข็ง แต่ตรงกลางเนี่ยจะปล่อยเปลือยแล้ว นี่แบบนี้เลย กระจกตรงนี้ก็ใหญ่ เวลาคุณไปนั่งเบาะโดยสารตอนหลังเนี่ยนะฮะ จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกไม่อึดอัด เดี๋ยวผมพาไปลองนั่งดูฮะ แล้วก็เสาอากาศ shark fin สี gloss black สีดำ ไม่ว่าคุณจะซื้อสีตัวถังอะไรนะครับ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ กระจกด้านหลังเป็นข้อมูลเพิ่มเติมไว้นะครับ ไม่ได้มีตัวไล่ฝ้าแล้วก็ไม่มีใบปัดน้ำฝนหลังนะ โลโก้ lumin นี่ฉางอัน แล้วก็ฝั่งนี้ lumin อีกทีหนึ่งนะครับ ไฟท้ายเนี่ยก็จะดีไซน์ลักษณะเดียวกันกับไฟหน้าเลย เป็นน้องง่วงด้านหลังเหมือนกันนะครับ ไฟเลี้ยวด้านบนตรงนี้นะฮะ ตัวไฟหรี่เวลาเราเปิดไฟหน้านะครับ แล้วก็ ไฟตรงนี้ทั้งหมดเป็นขอบ สวยงามเลยเป็นขอบสีแดง นะฮะเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ด้วยนะ มีกล้องมองหลังด้วย นะแล้วก็ตัวไฟทับทิมท้าย ด้านล่างของตัวรถอะคุณผู้ชม ช่วงล่างก็ตามคาดนะครับ เป็นตัว torsion beam เนาะ ส่วนตัวรถเนี่ยนะฮะจุดติดตั้งแบตเนี่ยอ่ะผม ถ่ายให้ดูกัน ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองเปิดฝาท้ายให้ดู มองด้านหลังก็เหมือนหน้าคนเหมือนกันนะ นี่แล้วเราเปิด สวิตช์เนี่ยจะอยู่เหนือตรงจุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ กดได้นี่ อัพเข้ามาแล้วก็เปิดออก เนี่ยความพิเศษของเขาอะคือเวลาคุณนั่งโดยสารปกติเนี่ยคุณก็วางของได้ประมาณหนึ่งประมาณ หนึ่งร้อยสี่ ลิตรนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณพับเบาะเนี่ยเบาะเขาเกือบจะพับเรียบเหมือนกันนะแต่ยังไม่ได้เรียบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เนี่ย เบาะเป็นแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ เกือบเรียบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พอพับแบบเนี้ยความจุจะกลายเป็น ห้าร้อยแปดสิบ ลิตร แล้วก็เดี๋ยวลองดูเรื่องของ material กันหน่อยนะครับที่ผมบอกว่าคันเนี้ยเอ้ยโอเคอยู่ ฝาท้ายเนี่ย เดี๋ยวผมลองปิดให้ฟังนะครับรู้สึกว่ามันตึบตับเหมือนกันแล้วก็โช้คเนี่ยมีมาให้คู่ ใช้ได้นะฮะตรงนี้มีตัวแผ่นบุมาให้นะครับเป็นวัสดุรีไซเคิลเนาะก็โอเคอยู่ นี่ลองปิดนะสาม สอง หนึ่ง เฮ้ยแน่นอยู่เห็นป่ะ ทีนี้ก่อนไปดูภายในนะครับเดี๋ยวผมเปิดระบบไฟให้ดูดีกว่านะฮะว่าเวลาเปิดไฟหน้าเปิดไฟเลี้ยวนะครับ มันเป็นยังไงอ่ะ อีกอย่างหนึ่งที่คุณไม่ต้องปรับตัวเยอะนะครับ รถไฟฟ้าสมัยนี้คือ เวลาเปิดประตูเข้าไปนะบางรุ่นแอร์ทำงานเลย บางรุ่นพอหย่อนก้นลงไปเบาะนั่งนะครับเขามีเซ็นเซอร์จับแอร์ทำงาน เหยียบเบรกเข้าไปขับออกได้เลย บางคนไม่ชินนะ แต่รุ่นนี้ยังมีปุ่ม Push Start อยู่นะครับ ก็อาจจะไม่ต้องปรับตัวเยอะสำหรับคนที่ขับ ไอ ซี อี มานะฮะเนี่ยขึ้นมาปั๊บนะเนี่ยเหยียบเบรกก็ยังไม่มีอะไรนะ พอเหยียบเบรกเสร็จปุ่มเนี่ยเรืองแสงสีเขียว ซึ่งปุ่มเนี่ยเอาพูดตรงๆนะ เป๊ะเลย Mercedes-Benz นะฮะเนี่ยเป็นไง คุ้นๆไหมนะฮะ แต่ก็อ่ะอยู่ใน position ที่แบบกดง่ายดี ลองเปิดระบบให้ดูหน่อย เหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start นะ ตึ้งขึ้นมา นี่ทำงานเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราเปิดไฟฉุกเฉิน ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะ กด ไฟหน้า ไฟตัดหมอก นี่ ฝาครอบกระจกมองข้างนะครับ เป็นตัว แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับ ส่วนไฟหน้ายังเป็นหลอดแบบนี้ยังไม่ใช่ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์แสงสีขาวนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวนะฮะ แล้วก็หน้าน้อง นี่ พอเปิดไฟเนี่ยยิ่งหน้าเหมือนคนเข้าไปใหญ่เลยนะนะเหมือนน้องทำหน้าตาปือนะไฟเลี้ยวอยู่ด้านบน ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟ แอล อี ดี Light Guiding นะฮะ แล้วก็ไฟเบรก เวลาคุณเบรกเนี่ย มันจะเข้มขึ้น แล้วก็ไฟตัดหมอกหลัง พร้อมไฟทับทิมนะ ตัดหมอกหลังมีฝั่งขวาฝั่งเดียว น่ารัก ส่งได้นะฮะ แผงประตูเปิดออกมานะฮะ องศาการเปิดเนี่ยเป็นประมาณนี้เลย เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ มือจับก็เป็นสีเงินนะครับ ฝั่งนี้สีเทา ฝั่งนี้สีขาว ที่เท้าแขนก็จะเป็นตัวขึ้นรูปเหมือนกันนะครับ อันนี้อาจจะวางของวางเหรียญได้นะครับ ด้านล่างวางด้วยแผ่นยางตรงนี้กันลื่นนะครับ พร้อมกับดอกลำโพง แล้วก็ที่วางแก้ววางขวด ประตูใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็สามารถวางสล็อตเก็บของได้อีกทีหนึ่งด้วย ฉางอลูมินเนี่ยคู่สีเขามีเยอะนะ อันนี้คืออีกหนึ่งคู่สีนะครับ เป็นสีดำผสมกับตัวสีเทานะฮะ แล้วก็ belt เป็นสีดำแบบนี้นะฮะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งเป็นสีขาว แล้วก็ trim ก็จะเป็นแบบสีส้ม belt เป็นสีส้มด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบเนาะพวงมาลัยเป็นสามก้านนะตัดท้ายแบบนี้เป็น D shape ตัววัสดุนี่เป็นยูรีเทนนะครับ แล้วก็ D shape ส่วนตรงเนี้ยเป็นคู่สีเดียวกันกับตัวแดชบอร์ด เป็นสีเขียวมิ้นท์ช่องแอร์แล้วก็แผงแดชบอร์ดตรงกลางเนี่ยเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ ส่วนมุมตรงเนี้ยก็คือที่เปิดปิดตัวเสียงอะคูสติกนะพอรถไฟฟ้าเนี่ยเวลาวิ่งไปในเขตชุมชนเนี่ยถ้าเกิดคุณเปิดเสียงเนี่ยคุณจะทำให้คนที่เดินภายนอกรู้ไงว่ามีรถมาเพราะรถไฟฟ้าคงเงียบแต่เปิดปิดได้นะฮะแล้วก็ฝั่งตรงนี้คือตัวองศาของไฟหน้า เวลาบรรทุกของเยอะๆนะครับนั่งด้านหลังเยอะๆแล้วหน้าเชิดเนี่ยคุณก็ปรับองศาให้มันสมระดับตัวรถปกติ ไม่งั้นอาจจะรบกวนสายตานะครับคันอื่นได้ แล้วก็รุ่นนี้คุณผู้ชมพื้นเนี่ยจะเป็นแบบเรียบถึงกันแบบนี้ จะมีแค่ตรงคอนโซลกลางเนี่ยนะที่ยกขึ้นมาหน่อยนึง ซึ่งเขาจะรวมทั้งหมดเลยทั้งตำแหน่งเกียร์ตำแหน่งโหมดการขับขี่เปิดปิดหน้าต่างไฟฟ้าพร้อมกับที่ล็อกรถปลดล็อก เบรกมือยังมีปกติมาให้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งรถกันดีกว่า คุณดูแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะลองปิดประตูให้ฟังกันว่าเสียงปิดเนี่ยงานประกอบงานซิลเป็นไง สาม สอง หนึ่ง เห็นปะ เป็นรถเล็กที่แบบไม่ได้ก๊อกแก๊กนะ เอาพูดตรงๆ ไม่ใช่ว่ามารีวิวแล้วอวยกันนะ คือเรารีวิวกันตรงๆอยู่แล้ว จุดตรงไหนดีก็บอกใช่ไหมเอาเราเปิดประตู เนี่ย ปิดประตู เห็นปะ แน่นดีนะครับ อ่ะ แผงแดชบอร์ดตรงนี้คุณผู้ชมก็จะเป็นพลาสติก แบบนี้ แต่จะมีหลาย layer นะ มีเป็นชิ้นแปะเข้าไปคาด ซึ่งคันนี้คู่สีเขาคือหลักๆอ่ะเป็นสีดำกับสีเขียวมิ้นท์นะครับ ช่องแอร์มีมาให้นะครับ จอกลางตรงนี้บอกก่อนเลยว่าเดี๋ยวช่วงสิงหาคมเนี่ยก็จะรองรับ Apple CarPlay แล้วด้วย จอเนี่ย สิบจุดสองห้า นิ้ว ลองดูทัชสกรีนดิ อันนี้เขาติดฟิล์มนะมันเลยสะท้อนนะครับ เป็นภาษาไทยแล้วด้วย ลื่นไหลไหม พอได้พอได้ ไม่ได้ถึงขั้นแบบ iPad iPhone อะไรขนาดนั้นแต่ไม่หน่วง โอ้นี่ลงน้ำหนักเยอะเหมือนกันนะ อันนี้ลองให้ดู บลูทูธใช่ไหม อัปเดตระบบเนี่ย โอ ที เอ อัพผ่าน อินเทอร์เน็ตได้นะครับ ยานพาหนะ นี่เข้าไป ก็จะมีไฟหน้า Follow Me Home เวลาไปจอดถึงบ้านแล้วเนี่ยคุณตั้งได้ว่าจะให้พอเราล็อกรถแล้วเนี่ยไฟมันจะติด รออีก หกสิบ วิเพื่อให้เราเดินเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยมีด้วยนะ ล็อกรถเมื่อกุญแจห่างจากตัวรถเฮ้ยดีนี่ดี ฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆนะครับ ระบบปรับอากาศลดความชื้นในระบบอัตโนมัติการระบายอากาศเป็นระยะก็คือขับๆไปเนี่ยเขาก็จะดึงอากาศภายนอกวนๆมาด้วย โอเคนะวัสดุตรงนี้ผมว่าใช้ได้ นะครับ เรื่องของวัสดุเรื่องของจอนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทรถดูหนึ่งที อย่าเบรกอีกทีนึง เห็นปะปุ่มเหมือน Mercedes-Benz ไหม <laughs> เบรกนะครับ เกียร์ตรงนี้นะ หมุนเอา หมุนซ้ายคือเกียร์ R หมุนขวาเกียร์ D นะครับ ซ้ายไป นี่ เส้นเนี่ยกะระยะเนี่ยหมุนตามพวงมาลัยไหม หมุนตามด้วย เห็นป่ะ หมุนตามพวงมาลัยด้วยนะฮะ แล้วก็ กล้องมองหลังเนี่ย ผมว่าโอเคนะ คุณภาพใช้ได้เลย เออ ดีดี อันนี้ขนาดข้างหลังค่อนข้างมืด แล้วก็ตำแหน่งเกียร์เนี่ยนะ มันหมุนแบบ ไร้ limit อะ เพราะฉะนั้นเวลาขับเนี่ย คุณก็ต้องลองชำเลืองตาดูซิว่าตอนนี้ตำแหน่งอยู่เกียร์อะไร เข้าเกียร์ D ก็ขับออกได้ นะครับ แต่คันนี้ไม่มีเกียร์ P นะ เวลาจอดรถคุณเข้ามาจอดเสร็จปุ๊บเข้าเกียร์ N ดึงเบรกมือจบ นะครับ ส่วน E กับ S เนี่ยคืออะไรนะครับ E เนี่ยก็คือ Eco S เนี่ยคือโหมด Sport ซึ่งเปิดปิดได้สองโหมด อย่างที่บอก Eco เนี่ย speed top จริงๆเนี่ยนะผมถามจังทางฉางอันมานะครับเขาบอกว่าได้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า ถึงเกือบ เก้าสิบ นะ แต่อันนี้ผมยังไม่ได้ลองขับนะเขาบอกสเปคเคลมมาประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดอยากจะวิ่ง หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงสุดจริงๆเนี่ยต้องเป็นโหมดสปอร์ต นะเพราะฉะนั้น speed max สุดได้ประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ อันนี้คือที่เปิดปิดกระจกหน้าต่าง ลงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ แต่ไม่ได้ one step นะ ต้องดึงเอง แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ ปุ่มล็อกรถและปลดล็อก เพราะฉะนั้นล็อกรถ เปิดหน้าต่าง โหมดการขับขี่เกียร์อยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะฮะตรงนี้วางของได้เล็กน้อยนะครับ ตรงนี้วางแก้วได้หนึ่งจุด แล้วก็พื้นหนึ่งนะผมชอบเห็นป่ะมันมันถึงกันหมดเลยอะด้านล่างมี ยู เอส บี Type A หนึ่งตำแหน่งนะฮะแล้วก็ Power Outlet ไว้ต่อพวกกล้องบันทึกภาพด้านหน้า ช่องตรงนี้คืออะไร ผมลองวาง สิบห้า Pro Max ดูนะ สิบห้า Pro Max พอได้ เหลือนิดนึงนะครับ ผมว่าอันนี้ได้อยู่ มันไม่ได้ตื้นมาก นะแล้วก็กระเถิบขึ้นมาด้านบน ไฟฉุกเฉิน ระบบปรับอากาศนี่ ลองวัสดุดูนะ เนี่ยปุ่ม เป็นพลาสติกสีเงินที่ ไม่ก๊อกแก๊กนะเอาจริง ไม่ก๊อกแก๊ก ผมว่าโอเคเลย นะ แต่เดี๋ยวรอดูราคากันอีกทีหนึ่งนะฮะ ในงานมอเตอร์โชว์วันนี้ยังไม่รู้ อันนี้คือระบบหมุนเวียนอากาศ อันนี้คือช่องแอร์นะฮะ แล้วก็ ความเย็น เปิด เอ ซี ปิด เอ ซี แรงลมแอร์ ไล่ฝ้า มีมา มากันต่อชุดมาตรวัดเป็นจอ เจ็ด นิ้วดิจิตอลแบบนี้นะครับ ก็เนี่ยบอกเวลาบอกตำแหน่งเกียร์บอกอุณหภูมินะครับ แล้วก็บอกสถานะว่าตอนนี้ ready พร้อมขับ ความเร็ว โหมด Eco นี่กดอีกทีนึง โหมด Sport นะครับ แล้วก็ range การวิ่ง ตัวจำนวนแบตเตอรี่นะฮะ แล้วก็ Audio ประมาณนี้ ซึ่งบอกไว้ก่อนผู้ชมว่า ชุดมาตรวัดนะฮะกับพวงมาลัยเนี่ยเขาจะล็อกแบบนี้ เพราะคันนี้พวงมาลัยปรับไม่ได้ จะล็อกตายตัวแบบนี้เลยนะฮะไม่สามารถขึ้นลงเข้าออกอะไรได้ จะล็อกแบบนี้ เพราะฉะนั้นคุณต้องพยายามปรับเบาะให้มันสมกับ position คุณจริงๆนะครับ อันนี้แจ้งกันไว้ก่อนเป็นข้อมูลนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ย เป็นการเปลี่ยนเพลงนะฮะ ฝั่งขวาเพิ่มเสียงลดเสียง mute นะ แล้วก็ตัวบลูทูธนั่นเองนะ แล้วก็โลโก้ Lumin แอร์แบ็กเนี่ยมีมาให้สองลูก คนขับแล้วก็คนนั่งตอนหน้า นะกระจกมองหลังไม่ตัดแสงนะฮะ ไฟส่องสว่างเป็นก้านแบบนี้อ่ะ ที่บังแดดมีกระจกทั้งคู่ ใช้ได้ใช้ได้มีกระจกทั้งคู่แต่ไม่มีไฟนะ ไฟใช้ตรงกลาง จุดเด่นของ Lumin อย่างที่บอกพอรถก็เป็น boxy อ่ะมันจะเป็นกล่องแบบเนี้ยคุณดูดิเห็นป่ะพอเรามานั่งใน position คนขับเนี่ย มันกว้างมากทัศนวิสัยโอเค กระจกมองข้างใหญ่โตใช้ได้ ทีนี้ผู้ชมนะ ผมลองปรับเป็นตำแหน่งที่ cokey P นั่งดูนะ เบาะยังไม่ได้ปรับไฟฟ้านะเออเป็นสไลด์แบบนี้แล้วก็ ปรับเอนเอา นี่ ดูนะ อ่ะนั่งประมาณนี้ กำลังสบายเลย นะฮะตำแหน่งคนขับปั๊บกระจกโอเค ทุกอย่างโอเค กระจกมองหลัง ปรับโอเค นี่ประมาณนี้ นี่คือภายในของ Changan Lumin น้องง่วง <laughs> หยอกเล่นน้องง่วง แต่คือน้องน่ารักจริง ดูการลงนะ ประตูก็เปิดได้แบบเนี้ยเนี่ยคุณดูนะ องศาประตูเนี่ยเยอะมาก นี่ ประตูกว้างมาก ทีนี้เราไปลองนั่งเบาะโดยสารตอนหลังให้ดู อันนี้คือ position ที่ผมเซตไว้นะครับ ที่ผมนั่ง พื้นด้านหลัง เป็นพื้นเรียบถึงกันแบบนี้ แล้วก็ลองขึ้นไปดู นี่ นี่เบาะโดยสารตอนหลัง changan lumin น้องง่วงของเรานะครับปิดประตูนะ ปั๊บเข้าไป ปรับเบาะมาแล้วก็เบาะตรงนี้ดันขึ้นซะ อ่ะนี่คือปรับ position การนั่งของผมจริงกลายเป็นว่าเฮ้ยเจ้าตัวคันเล็กๆแบบนี้มันนั่งได้นะด้วยความที่รถมันเป็นสไตล์ boxy แบบเนี้ยนะครับเสา A เสา C มันตั้งขึ้นไงมันตั้งฉากเกือบจะตั้งฉากขึ้นเนี่ยมันเลยทำให้พื้นที่ headroom มันเหลือมันโปร่งมากคุณดูดินะพื้นที่ legroom ก็ อ่ะตามที่ด้านหน้าเขาสไลด์แล้วกันถ้าเกิดด้านหน้าเป็นคนตัวสูงขับก็อาจจะเหลือไม่เยอะแต่อันนี้คือสรีระผม อ่ะตรงพื้นคุณดู กวาดขาได้เลย นะครับแต่ไอแผ่นตรงเนี้ยสั้นนิดนึงนะแล้วก็เรียบไปนิดนึงเพราะฉะนั้นขาเนี่ยมันจะเหลือพอได้เลยพอได้เลยนะครับสิ่งที่ชอบเลยคือตรงเนี้ยกระจกเขากว้างมากนะครับกระจกเขาใหญ่มากทำให้เราแบบไม่รู้สึกอึดอัดนะคุณดูในมุมมองผมนะทุกอย่างเป็นกระจกหมดเลยเห็นปะเหมือนเรานั่งในตู้ปลานะครับแล้วก็ เบาะตอนหลังคุณดูอ่ะพื้นที่ headroom พอได้ นะครับก็อ่ะเอาเป็นว่านั่งโดยสารได้นะ คือในมุมผมนะผมรู้สึกว่าคันเนี้ย ตอบโจทย์คนที่แบบ อยากได้รถไว้ใช้ขับในหมู่บ้านนะครับแต่ก็สามารถขับออกถนนได้นะเพราะเขาจดทะเบียนได้ไงแล้วก็สามารถขับไปในเมืองใกล้ๆได้นะครับโดยที่แบบสามารถวางของได้แล้วก็ถ้าเกิดเคสว่าถ้าเกิดมีจะต้องมีคนนั่งตอนหลังด้วยก็พอนั่งได้แต่บอกไว้ก่อนว่า แรงม้าเขาไม่เยอะนะเขาประมาณสี่สิบกว่าใช่ไหมสี่สิบแปดแรงม้าถ้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณนั่งเต็มสี่ท่านหรือมีสัมภาระด้วยอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าแรงบิดมันจะพอหรือเปล่านะครับแต่เนี่ยคือมาแชร์กันว่าสเปคเขาเนี่ยประมาณนี้ใช้ได้ใช้ได้นะครับส่วน detail ตรงนี้ผมชอบด้านหลังของเบาะมีสล็อตเก็บของนะครับตรงนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็มีมีทั้งคู่นะครับแล้วก็ด้านหลังมี ยู เอส บี Type A หนึ่งช่องเอลมีอะไรให้ เพราะฉะนั้นมันเป็นรถ passenger ได้อะนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลงดีกว่าหลักการลงนะครับ นะ changan lumin เนี่ยก็ดึงด้านข้างได้เลยดึงนี่เสร็จปุ๊บเปิดประตู ประตูเขายาวนะต้องใช้แรงผลักเยอะนิดนึง ลงง่ายผู้ชมประตูกว้างอะที่บอก ด้านหน้าของตัวรถเปิดออกมาแล้วเป็นไรเดี๋ยวเปิดให้ดูนะเปิดได้ด้วยนะ นี่ ภายใต้ฝากระโปรงด้านหน้าผู้ชมนะครับเวลาเปิดออกมาเนี่ยตั้งฉากเกือบแบบนี้เลยเกือบเก้าสิบองศาเลยคือเหล็กค้ำเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็เสียบไปด้านล่างตรงนี้ซึ่งด้านหน้าของตัวรถเนี่ยก็จะมีกล่องฟิวส์แล้วก็ตัวชุดมอเตอร์อินเวอร์เตอร์นะแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เขา นะครับก็เป็น ห้องเครื่องแบบนี้นะฮะดูด้านในกันหน่อยดิ นี่ผู้ชมจากสังเกตเนี่ย มีพวกแผ่นกันด้านใต้ของมอเตอร์มาให้ด้วยนะ ไม่ได้ปล่อยเปลือยนะใช้ได้เลยนี่นะครับคือมีแผ่นปิดมาให้นะฮะเนี่ยอันเนี้ยหลายๆคนกังวลกันไงเวลาใช้รถไฟฟ้าเนี่ยบางทีมันแบบ มันไม่มีไงแต่เนี่ยมีมาให้แต่มีมาจนถึงตรงกลางนะตรงข้างๆเนี่ยไม่มี นะครับแล้วก็จะมีพวกสายไฟ High Voltage อยู่ประมาณนี้นะครับพูดถึงเรื่องสเปคกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะสำหรับ Changan Lumin รุ่นนี้นะครับในส่วนของมอเตอร์เขาเนี่ยนะฮะจะมาพร้อมมอเตอร์ หนึ่ง ตัว สี่สิบแปด แรงม้าโดยประมาณนะครับแบตเตอรี่เนี่ยเป็นลิเธียมไอออน แอล เอฟ พี ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า หรือประมาณ ยี่สิบแปด กิโลวัตต์อาวร์นะครับชาร์จไฟเต็มวิ่งได้ประมาณ สามร้อยหนึ่ง กิโลเมตรเป็น NEDC แล้วก็ top speed เนี่ยถ้าเกิดคุณขับแบบ Eco เนี่ยวิ่งได้ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ แต่ถ้าเกิดโหมดสปอร์ตเนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วคันนี้เป็นรถเล็กรถไฟฟ้าที่รองรับการชาร์จ ซี ซี เอส Type ทู Combo คือได้ทั้ง เอ ซี และ ดี ซี นะน่าสนใจตรงนี้แหละ ส่วน ดี ซี เนี่ยตัวเลขเป๊ะๆเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะไปถามมานะครับว่าได้เท่าไหร่ แต่เมื่อกี้นะฮะจากการแชร์ของทีมฉางอันเนี่ยเขาบอกว่าชาร์จอยู่ได้ประมาณ เข้าอยู่ประมาณ ห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวจริงหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวเอาไปลองขับแล้วไปลองชาร์จให้ดู จริง ๆ มันเป็นน้องเล็กที่ หลาย ๆ อย่างเนี่ยเกินคาดนะ เพราะปกติรถเล็กเนี่ยเรื่อง material เรื่องงานประกอบเรื่องของอ่า space นะภายในรถเนี่ยส่วนใหญ่เราจะรู้กันดีแต่เนี่ย พอเข้าไปนั่งข้างในเฮ้ยไม่แย่เลยเบาะโดยสารตอนหลังนะครับในสรีระผมเนี่ยพอนั่งได้เลย แล้วก็เรื่องงานประกอบเรื่องวัสดุโอเคนะครับยังเป็นรถที่ friendly user อยู่นะครับยังมีปุ่ม push start ยังมีอะไรอยู่ ฟังเสียงนะ สาม สอง หนึ่ง เสียงปิดฝากระโปรงยังแน่นเลย คือปกติเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถเล็กเนี่ยบางทีมันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไง เออใช้ได้นะครับ พอมาสัมผัสคันจริงก็ อยากดูคันจริงไปดูกันได้ที่งานมอเตอร์โชว์นะ เดี๋ยวเขาเอาไปโชว์ทุกสี แล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ ก็ถ้ามามอเตอร์โชว์แวะไปบูธฉางอันด้วยนะครับ มีอีกหลายคัน ไม่ใช่มีแค่น้องง่วงด้วยนะฮะ หลักๆ โดยรวมประมาณนี้นะครับ และนี่คือทั้งหมดของ changan lumin หรือน้องง่วงของเรานะครับ พามาชมคันจริงแล้วนะครับ มีหลายจุดที่เอ้ยเซอร์ไพรส์เหมือนกัน แล้วก็เออเป็นรถที่น่าใช้นะฮะสำหรับคนที่กำลังหารถไฟฟ้าคันเล็ก ๆ ที่ Material นะใช้ได้เบาะโดยสารตอนหลังก็สามารถนั่งได้จริง และที่สำคัญเลยคือ ผมว่าทรงเขาเป็นเอกลักษณ์อะนะแค่เห็นในโลกออนไลน์เนี่ยเป็นกระแสมาแล้วใช่ไหมอันเนี้ยมาถึงไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับ ถ้าเกิดซื้อเนี่ยมาแชร์กันหน่อยว่าคุณอยากได้สีอะไรนะฮะสีขาวสีชมพูสีเขียวนะฮะหรือสีอะไรนะฮะชอบอันไหนมาแชร์กันได้ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้เดี๋ยวผมไปไล่ตอบตามคอมเมนต์เลยนะครับก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ